สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับ เจ้าแมวเหมียวนะครับคาบโชคให้นะครับ ซึ่งนะครับมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความดังกล่าวนะครับลง Facebook นะครับแล้วก็มีสมาชิกมาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งแอดก็เอาข่าวสารตัวนี้นะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับรับฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดมีสตินะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืม กดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับแอดก็จะหาข่าวสารดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับอ่านะครับอ่า ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์นะครับข้อความดังกล่าวนะครับว่าเจ้าแมวเหมียวนะครับอ่านะครับคาบเลขให้โชคนะครับ อ่าก็จะเป็นดังนี้นะครับอ่า ตัวเลขที่เจ้าเจ้าแมวเหมียวคาบนะครับก็จะเป็น แปดห้านะครับย้ำอีกครั้งนะครับ แปด ห้านะครับมา สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ นี่นะครับท่านผู้ใช้ Facebook ท่านนี้นะครับก็ได้โพสต์แล้วก็มีสมาชิกมา โพสต์ถามนะฮะต่างๆนานาเลยนะครับบอกว่างวดต่อไปไหมงวดต่อไปหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอสวัสดีครับ